สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเติมเงินที่แอป G-wallet กันค่ะ มีวิธีง่ายๆดังนี้เลยนะคะ เราจะเข้าไปที่แอปก่อนเลยนะ แล้วเราก็จะเลือก G-wallet ที่เราได้ใช้ธนาคารสามารถโอนออนไลน์ได้นะคะ ในตามภาพนะคะจะเป็นธนาคารกรุงเทพ ให้เพื่อนๆนะคะนำหมายเลขของ G-wallet นะคะ มาแปะไว้ที่ด้านหน้าการโอนของธนาคารนะคะ แล้วเราก็เติมจำนวนเงินที่เราต้องการไปนะคะ แล้วเราก็จะได้เงินที่เราต้องการในแอปค่ะ การใช้สิทธิ์ในแต่ละครั้งนะคะ เราจะกดไปที่การใช้สิทธิ์ เราควรเลือกนะคะว่าเราจะใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันหรือว่าเราใช้คนละครึ่งนะคะ แล้วนะคะเรายังสามารถค้นหาร้านได้นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆของการใช้สิทธิ์นะคะ เราก็จะพิมพ์นะคะว่าพื้นที่ที่ใกล้ที่เราได้ ตำแหน่งที่เราได้อยู่นะคะ มีร้านไหนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็ไล่ๆดู มีทั้งแผนที่นะคะ แล้วก็ให้เราระบุจังหวัดที่เราได้อยู่นะคะเพื่อนๆ แอปนี้นะคะยังสามารถนำเงินที่อยู่ใน G-wallet นะคะ ไปชำระค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ชำระค่าสาธารณูปโภคได้นะคะ ก็ ขอขอบคุณมากนะคะที่เพื่อนๆรับชมจนจบ คลิปหน้านะคะ มีอะไรดีๆ แอนจะมาแจ้งอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ